เพราะคนไทยตีความว่าพรีเมียมเป็นของแจก
จริง
อ๋อ
ใช่ของพรีเมียมตามงาน
ของพรีเมียมเธอซื้อ
อ๋อ
โดยเฉพาะพวกนักข่าวเนี่ย
เซ็นทรัล ห้าพันบาทเธอเอาไปแลกอะไร
ของพรีเมียม
ของพรีเมียมเข้าใจป่ะ
ค่ะ
เออ
โดยเฉพาะพวกนักข่าวไปตามงานจะต้องได้ของพรีเมียมกลับบ้าน
เออได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้าน ซึ่ง เป็น
It's not
ซึ่งซึ่งเป็นของไม่มีไม่มีมูลค่าทางใจ
ค่ะ
แล้วควรใช้คำว่าอะไรคะ
ฮะ
คุณภาพสูงเกรดสูง
เจาะตลาดไปเลย เช่น
นิช
high target
ไม่ใช่ niche ไม่ใช่
นิชค่ะนิช
ไม่ใช่ niche
หรืออย่างนี้ healthy health target คนรู้อยู่แล้วว่า product ที่เป็น health อ่ะ มันราคามันจะสูงกว่าอยู่แล้ว ใช่ไหมเออ
แต่หนูก็จะโดนดักด้วยคำว่าเราทอด
ฮะ
เราเป็นขนมทอด
เราเป็นของทอด
แต่แต่คือจะถ้าถ้าคนที่แบบว่ามองว่าแบบพอพูดคำว่า
อืมก็สามารถมีโพสต์
healthy ปุ๊บจะ anti กับคำว่าทอดทั้งๆที่ความจริงแล้วของทอดอะเราทอดแล้วสลัดน้ำมันออกแต่ของที่อบสเปรย์น้ำมัน
อ๋อเหรออย่างพวกเลก็ก็สเปรย์เหรอ
ใช่ สเปรย์เอ้ยเลเขาทอด
เอ้ยไม่ใช่พวกมันทอดนี่นะ
ไม่ไม่ใช่หมายหมายถึงว่าพวกขนมอบอะครับพวกขนมอบพวกทั่วไปที่มันถ้าจะอบจะกรอบได้
เดี๋ยวนะ เออ
จะอบกรอบ
ไง
อย่างอย่างฮาคาบี้ฮานามิล่ะ
ต้องมีการสเปรย์น้ำมัน
อันนี้เขา extrusion
โอ้อ๋ออ๋อโอเค
อย่างนี้นะ งั้นหนูไม่ต้องใช้คำว่า healthy ก็ได้ หนูใช้คำว่าคำว่าเพื่อความเพลิดเพลิน
เอาไม่เจอ
หรือเป็นขนมเพื่อเป็นรางวัลชีวิต
อืม
อืม
เข้าใจปะหนูไม่ต้องไปสนใจหรอก คือมันจะมีกลุ่มคนที่มันมัน
อ่าอ่า
มาไก่กากับเรา
เขียนไปเลย
มาไก่กากับเราอ่ะ ปัญญาอ่อน
ค่ะ
อืมเพราะยังไง one product มันไม่สามารถเซิร์ฟให้ทุกคนมาชิม
อ่า
ช่างแม่ง
One product for all
ไม่มี
no product for all
อ่า
เออ น้ำเปล่ายังไม่สามารถ one brand for all เลย
อ่า ค่ะ
กินเย็นหรือกินน้ำนี่
กินยัง
สังเกตไหมน้ำเปล่าเนี่ย ก็เป็นน้ำที่มีพิษตัวหนึ่งนะ
ปุ่มมัน
น้ำเปล่าไม่ได้แปลว่าดีนะที่เราน้ำน้ำที่เป็น
แค่นี้ค่ะ
bottle
อ๋อ
เออ อย่างเมืองนอกอ่ะก็รณรงค์ให้คนอ่ะกินน้ำแพ็ค
อ๋อ
ไม่ได้ให้ให้ให้กินน้ำเปล่าเพราะน้ำเปล่ามันมีสารอะไรบางอย่างที่มันทำให้มันใสได้ตลอดชีวิตเขาพูดแบบนี้น้ำเปล่านะข้อควรระวังนะห้ามกินน้ำเปล่าฟรีจากปั๊มน้ำมันห้ามกินน้ำเปล่าที่แจกฟรีจาก
อืม
มันเลาะมันมันตากแดด
ปั๊มน้ำมัน เพราะมันกากอย่างเดียวในกลุ่มที่ร้อน
อืม
แล้วเอาไปทำอะไรได้ล้างมือไปคอนซัมเอ่อไม่กินแต่เอาไปใช้
ไม่กินเป็น
ก็ไปใช้อย่างอื่นสิ
อุปโภคได้แต่ไม่บริโภค
ก็ไปใช้อย่างอื่นสิ
เอาไปต้มแล้วไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้
ต้มไม่ได้
โอเคค่ะ
เออ ฉะนั้นหนูไม่ต้องไป concern ฉะนั้นอยากทำความเข้าใจว่าแบรนด์พรีเมียมนะไม่มีไม่มีหรอกพรีเมียมพรีเมียมนะแค่พรีเมียม
หรือไม่ก็ใช้ใช้แค่อื่นไปเลย
ใช้เป็นของเลยซึ่งแบบครอบคลุม
ไม่ ไม่ตกยังไงคือไม่มีคำแทนว่าพรีเมียมได้เหรอคะหรือว่าก็ต้องบอกคุณภาพหรือว่าเกรด
ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ขนมประเภทเนี้ยมันไม่สามารถ identify ได้ว่าเป็นพรีเมียมอยู่แล้ว
อืม
ถ้าสมมติขนมถุงของหนูของหนูถุงเท่าไหร่
อ๋อ
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้ามันในเชิงในเชิง pricing อ่ะมันไม่ใช่ luxury
อืม
จริงป่ะ
ใช่ไม่
เออสองภาพลักษณ์มันยังไม่แตะ luxury เลยมันยังไปไม่ถึงเลย
ยังไม่ อืม
เออ ภาพลักษณ์มันยังมันยังไม่ไป เออ ถ้าหนูจะทำแต่ถ้าหนูอยากจะบอกว่าให้ตัวเองเป็น luxury หนูทำที่ภาพลักษณ์ได้ แต่ราคา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดก็ได้
อืม
เข้าใจปะคือตอนนี้หนูเขียนวนไงลดความรู้สึกผิดลดความรู้สึกผิด
ใช่ เพราะหนูหนูเขียนไปแล้วหนูก็เหมือนที่บอกเหมือนเหมือนนั่งทำข้อสอบ attitude หนูทำไปแล้วก็เอ๊ะ
เอ๊ะเริ่มเขียนวนแล้ว
เอ๊ะ อ่าเริ่มเริ่มวนแล้วเอ๊ะ
เออเริ่มหมดแรงแล้ว สมองเริ่มอ่อนล้าละเข้าใจ
เริ่มแบบเอ๊ะ
มันโดนรีดตั้งแต่ตอนตอนแรกหลังอาหารเที่ยงแล้วค่ะ
ปะ ก็นี่คือข้อสอบไง
อืม
เออ
อืมเอ๊ะใช่ไม่ใช่เอ๊ะ
ความคราวนี้ความน่าสนใจที่หนูว่าหนูเขียนว่า
ยังไง
long term goals นะนะ
ค่ะ
ประเทศมุสลิมเป็นสามปี แต่คราวนี้มองมองบนร่องรอยในปัจจุบันอะมันมันมันมีอะไรมันมี clue ที่มันจะไปต่อได้ไหมอะไรเงี้ย
ก็ถ้าปัจจุบันก็คือมีลูกค้าที่เป็นซาอุมีส่งไปซาอุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเอ่อเราก็มีฮาลาลแล้วแล้วก็จะมีพวกที่เป็นลูกค้ามุสลิม
อยากให้หนูเขียนส